Microsoft เตรียมปรับปรุงระบบปฏิบัติการ Windows ใหม่นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้แล้วเครื่องค้างแล้วขึ้นจอฟ้า
อืมหือ
นะฮะเราต้อง restart ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คราวนี้สิ่งที่ Microsoft จะทำเพิ่มขึ้นมาคือ นอกจากเรา restart แล้วเนี่ย Microsoft จะทำระบบสแกน Memory เพื่อตรวจหาว่าสาเหตุจากการจอฟ้าครั้งนั้น มาจาก Memory ทำงานผิดพลาดหรือเปล่า พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ
อื
นี่เป็นไงคุณเป้ลองดูซิ
ม ครับผมก็คือ
ครับ
ปกติเวลาเราจอฟ้าอะพี่
ครับ
เครื่องมันก็จะขึ้นจอฟ้าแล้วมันก็จะทำการ reboot ไปดื้อ
ส่วนใหญ่เรา reboot ด้วย
ๆใช่
เวลามันจอฟ้ามันก็จะค้าง
เนาะมันก็จะค้าง reboot เอง
มีไม่กี่ครั้งหรอกที่มันบูตตัวเอง
ใช่ครับ
แต่การ reboot มันก็แค่เป็นการ reboot ระบบขึ้นมา ซึ่งถามว่าสาเหตุของการจอฟ้า
อือฮึ
เกิดอะไรขึ้น
ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยรู้
เราก็ไม่รู้
มันก็อาจจะเป็นโค้ดอะไร0คูณ0 0 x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  อะไรใดๆอ่า
แล้ว พอ restart กลับมาเครื่องทำงานได้ก็ทำงานต่อ แสดงว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจอฟ้าเนี่ยไม่ได้มีการแก้ไข
ครับ ไม่ได้มีการแก้ไข
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้ Microsoft กำลังจะทำไง
Microsoft ก็เลย จะเสริม การสแกนหน่วยความจำเข้ามา Memory Scan ครับ มันเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า
ครับผม
Windows Memory Diagnostic
น่า
ก็คือเหมือนกับระบุความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับตัวแรม ในเครื่องของเรา
ไอตัวนี้ทำงานยังไงครับ
โดยที่ Windows Memory Diagnostic ตัวนี้พี่จะทำงานอัตโนมัติในการ
ครับ
reboot ครั้งถัดไป
อืม
โดยจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเพื่อการตรวจสอบ
ครับ
Memory ของเรา
ครับ
เมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว Windows ก็จะรายงานผลว่า
ครับ
ไอตัวแรมของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติไหม แล้วก็สามารถวิเคราะห์ถึงสาเหตุได้ว่า สาเหตุของการ restart ซ้ำๆหรืออาการค้างอะไรเงี้ยได้
ครับ ใช่ใช่
โดยที่เราไม่ต้องไปลงโปรแกรมเพิ่ม
ใช่นะฮะ
ประมาณนั้น
สาเหตุที่ Microsoft ทำระบบ Windows Memory Diagnostic ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเวลา Windows มัน crash หรือว่าเวลาจอฟ้าขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราเคยอ่านนะครับ นอกจากไอ้โค้ดที่เป้บอกมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะลงท้ายว่า Memory Error อะไรสักอย่างหนึ่ง
Error ครับผม
ลองนึกภาพดูนะครับ เวลาระบบคอมพิวเตอร์มันทำงานเนี่ยนะ
ครับ
ถามว่า CPU ทำงานผิดพลาดไหม ไม่พลาด
ไม่ผ่าน
CPU มันตรงไปตรงมา
ใช่
ใส่อะไรลงมาบิตไบต์อะไรมันก็เรียงไป มันก็ execute ไปมันก็จบใช่ไหมฮะ
อืม
CPU ทำงานปกติ
อืม
Hard disk ก็คือทำงานให้เสร็จแล้ว ส่วนใหญ่เขียนไฟล์เสร็จแล้ว
ใช่
ถ้าจะมีปัญหาเรื่องการเขียนไฟล์เนี่ย มันก็จะ hang อีกแบบหนึ่งมันจะไม่ขึ้นจอฟ้า
ถูกมันก็จะเป็นไฟค้างแล้วก็อึ้งอึ้งไปอะไรเงี้ยมันจะไม่ถึงกับจอฟ้า
ใช่ไหมฮะ ใช่ แต่อาการจอฟ้าเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นจาก OS
อืม
OS มันทำงานโดยตรงกับฮาร์ดแวร์ตัวไหนครับ
แรม
Memory RAM
Memory
RAM นี่แหละครับ เป็นที่ผ่านเข้าออกทั้งคำสั่ง
อืม
ทั้งผลลัพธ์ในการทำงานและ Output
อืม
Input Output ทั้งหมดผ่านแรมหมด
Random Access Memory ผ่านตรงนี้หมด
เวลาเกิดจอฟ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำงานกับระบบปฏิบัติการเนี่ยนะฮะถ้าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับแรมนี่แหละ
อืม
แรมเนี่ยมีส่วนที่จะทำงานผิดพลาดได้ เพราะว่ามันมีข้อมูลจำนวนมหาศาลวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลเลย ถ้า Microsoft ทำ Windows Memory Diagnostic ขึ้นมา
ครับ
สแกนแรมเลย
อืม
ถ้าคุณเจอ RAM Error หรือว่ามีการประมวลผลแรมที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
บ่อยๆ อาจจะเป็นคำตอบได้ว่าที่เครื่องคุณจอฟ้าบ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแรมคุณเน่ยเริ่มเสื่อมแล้ว
มาจากแรมอ่าใช่
หรือแรมมีปัญหาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วช่วงนี้แรมแพงด้วย ใช่ไหมฮะ
ถูกเลย
นี่เราจะเข้าเทศกาลแรมพิศวาสอีกแล้ว
แรมแพง ครับกลับมาแพงอีกแล้ว อันนี้เราไอ้นี่ได้ไหมพี่เราเอาแบบยางลบไปลบก้านไอ้ตรง
<laughs> นะฮะ
contact มันได้
อันนี้คลาสสิกนะครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาที่คลาสสิกที่สุด
เอาไป อืม
ตั้งแต่คอมพิวเตอร์มีมาเกือบ100 ปีเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ บางทีเนี่ยเราถอดแรมออกมาหน้า
อืม
contact มันอาจจะมองๆ
เออ
ดูนะไอ้หน้า contact แท่งทองเหลืองเนี่ย
แท่งเหลืองๆอ่ะ
ตรงสล็อตแรมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันหมองๆนะ เอายางลบดินสอมาถูๆ
อืม
นะทำความสะอาดให้ดี เสียบกลับเข้าไป แล้วทำ Memory Diagnostic ดู
ครับ
อาจจะหายก็ได้
อาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะมันอาจจะมีแบบสิ่งสกปรกไปบังการจ่ายไฟขั้ว
เอ อ
contact อะไรพวกนี้
ใช่ใช่
อาจจะมาจากสาเหตุง่ายๆแค่นี้ก็ได้
ใช่
เพราะแต่ยุคนี้มันดีขึ้นนะพี่เขามีอะไรนะสิ่งที่เรียกว่าแบบ
ครับ
contact cleaner
มี
ฉีดปี๊บปี๊บปี๊บสะอาดเหมือนกันอ่า
สมัยก่อนไม่มีไง ก็ยางลบนี่แหละ
ก็ยังลบ <laughs> คลาสสิกเกิ
<laughs> เฮ้ย
น
นะฮะแต่วิธีการนี้ดี
ครับผม
เพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ตั้งแต่เรามีจอฟ้ามาในชีวิตเรานะครับ Windows นี่มีมากี่ปีแล้วเป้
ครับ โอ้ Blue Screen of Death
<laughs> เรามีมากี่ปี
Windows นานอยู่นะ
นานนะ นานนะ20-30 ปีได้นะ
ใช่
นะฮะ OS อย่าง Microsoft อ่ะไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ คือปล่อยให้ลูกค้าจอฟ้าไปแล้วก็restart
ครับว่า
แล้วกลับมาได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไปลง Windows ใหม่
อ่า
ถ้า crash รุนแรงก็ไปลง Windows ใหม่ แต่ถ้าไม่ได้อะไรก็ซ่อมแซมกันไป
ตามมีตามเกิดแล้วแต่บุญผลบุญผลกรรมที่ทำไว้
นี่คือครั้งแรกครับในรอบหลายสิบปี
ครับผม
ที่ Windows จะช่วยเหลือเราว่าจอฟ้าแล้วเนี่ยช่วยไปหาสาเหตุให้เรา
ครับ
กราบขอบพระคุณ Microsoft มาณที่นี้ด้วย สาธุ
สาธุ แต่ผมใช้ Mac นะ
<laughs> อ๋อคุณใช้ Mac เออรอดรอด